เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วค่ะเมื่อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอนำเสนอเป็นNAVARAสีขาวยกสูง ตัว Black Edition King Cab ปี 2019 นะคะ บอกไว้เลยว่าคันนี้ไมล์น้อยแฮงนะคะพี่น้องไมล์แค่เพียง 29,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นสีขาวเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ มีคันเดียวนะคะ มีแค่คันเดียวตอนนี้นะคะสำหรับNissan NAVARA Black Edition King Cab นะคะหนานี่นะคะโฉมนี่บอกไว้เลยว่าไมล์น้อยอีหลีนะคะ พี่น้องไมล์ลอยน้อยๆไมล์แค่ 29,000กิโลนะคะ ราคาที่เพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ 529,000 บาทนะคะน้องจ๊ะจ๋ารีวิวนะคะ อยู่ในโซนช่างนะคะ อาจจะมีเสียงนะคะทำความสะอาดรถนะคะ หรือว่าคัดสีนะคะ ต้องจะขออภัยลูกค้านะคะ แต่น้องจ๊ะจ๋าอยากรีวิวและนำเสนอคันนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถค่อนข้างสวยเดิมทั้งคันนะคะ ไมล์น้อยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งความสวยกันนะคะ ไฟหน้านะคะ บอกไว้เลยว่าไฟหน้านะคะ เป็นตาลูกแก้วนะคะ ถ้าเป็นของ Black Edition นะคะ ก็มาในส่วนของไฟ Daytime Running นะคะพาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้านะคะ ไฟตัดหมอกเดิมๆเลย ประกันในส่วนของรถคันนี้นะคะบ่เคยผ่านการชนมาแน่นอนค่ะบ่เคยผ่านการชนบ่เคยผ่านการพลิกคว่ำบ่เคยผ่านการจมน้ำ100%ค่ะ การันตีเลยนะคะใครอยากมาเบิ่งรถตัวจริงนะคะ มาหาน้องจ๊ะจ๋าได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ บริษัทเปิดทุกมื้อนะคะบ่มีวันหยุดราชการนะถัดมานะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ จุดเด่นของ Nissan NAVARA นะคะ Black Edition ก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กอัลลอยนะคะ อันนี้ก็เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ได้ยางขอบ 18 นะคะ มาพร้อมโต๊ะรถเลยนะคะยางปี 2019 นะคะ ใครที่สนใจใครที่อยากได้นะคะห้ามพลาดแล้วก็ฝากโทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าเลย สีขาวมีแค่คันเดียวนะคะ ได้สภาพรถเกรด A แบบนี้นะคะบ่ควรพลาดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกนะคะ พับอัตโนมัติไฟฟ้ากันสาดติดมาให้ค่ะ สติกเกอร์นะคะNAVARAจากโรงงานค่ะยังอยู่นะคะ ที่เปิดประตูเหมือนเดิมนะคะ เป็น Smart Entry ทุกอย่างเป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะคะ สีนะคะเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ ติดโปรงซุ้มล้อมาให้นะคะ รถคันนี้นะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียด 100%นะคะรอเก็บงานอีกที่หนึ่ง100%รับรองรถสวยแน่นอนนะคะ และการในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นสภาพเดิมๆสวยๆนะคะคำว่าNAVARAนะคะ มีกล่องถอยหลังให้ค่ะคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวรถสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบในสีขาวนะคะ ตัว Black Edition นะคะ ราคา 529,000 บาทนะคะ ไมล์ 29,000 กิโลนะคะห้ามพลาดเลยนะคะเจ้าของเดิมติดนะคะ กันกระแทกมาให้นะคะ ตรงนี้ใครที่ไว้ซีเรียสนะคะก็สามารถนะคะได้ไปห้องตัวรถเลย หรือว่าอยากให้เฮาหลอกให้ก็สามารถทำได้ค่ะ ถัดมานะคะ ถัดมานะคะส่วนของภายในนะคะ ภายในค่อนข้างกริบนะคะ พี่น้องกริบเลยนะคะ รถบอช้ำค่ะนะคะสภาพภายในสวยเดิมทั้งคัน พวงมาลัย multifunction พวงมาลัยใหม่ๆนะคะ ไม่ย่อนว่านะคะ พี่น้องนะคะ เป็นรถที่แล่นเพียง 29,000 กิโลเจ้าของเดิมเพิ่นไปบ่ไหวนะคะคันนี้ก็ปล่อยยึดมานั่นเองนะคะ นี่คือคอนโซลด้านในนะคะ สภาพใหม่นะคะกลิ่นหอมยังอยู่นะคะ ระบบแอร์นะคะ กล้องมองถอยหลังผ่านหน้าจอนี่ได้เลยนะคะ แล้วก็แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ มีสาย USB มีถุงเกียร์แบบ manual นะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานเดินในดัดตะเข็บสีแดงนะคะ จุดเด่นของNAVARAนะคะ ก็คือหนึ่งเขาจะออกแบบเบาะมาแบบว่าเป็นเบาะหนังนะคะข้างๆ แล้วก็ด้านตรงกลางคนนั่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกำมะหยี่นะคะ เพื่อให้คนนั่งขับนะคะ สะดวกสบายบ่เมื่อยนั่นเองนะคะ แต่ความสะอาดทำความสะอาดง่ายแน่นอนค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นสภาพใหม่ๆเลยนะคะเบาะตรงนี้นะคะบ่ทันนำมาใส่ให้นะคะก็บ่ต้องกังวลนะคะเราสามารถเอามาใส่ให้ลูกค้าได้เลยเนาะสภาพแล้วก็จะขนาดเป็นแคปนะคะ ยังมีแอร์นะคะ นี่พิเศษเลยนะคะ ขนาดเป็นแคปยังมีแอร์ให้ถึง2ตำแหน่งเลยนะคะ ได้พรมกระดุมไปพร้อมกับตัวรถด้วยนะคะ ก็คือว่าสภาพรถพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าออกไปก็บ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเลยนะคะก็แค่ไปมารับกับถ้าลูกค้านะคะ จัดไฟแนนซ์ผลอนุมัติ รับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งหัวใจหลักสำคัญของรถคันนี้กันนะคะ มาเบิ่งสภาพเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ สภาพเครื่องยนต์กริบแห้งนะคะ แทบจะบ่ได้วิ่งใช้งานเลยก็ว่าได้นะคะ โอ้โห สวยนะคะน็อตทุกตัวบ่มีฮอยขยับนะคะ กริบมากๆเลยเครื่องนี้คันนี้นะคะ สภาพเครื่องยนต์ใหม่ๆเดิมๆบ่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ พี่น้องเพราะว่ารถมันเดิมนะคะ ก็คือว่าแทบจะบ่ได้วิ่งใช้งานนะคะ ในระยะทางแค่ 29,000 กิโลเมตร ได้แบตเตอรี่นะคะ ของ Panasonic นะคะ ลูกใหญ่ๆเลยฉนวนกันความร้อนนะคะ สภาพยังกริบอยู่เลยพี่น้องนะคะ สภาพกริบใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ตรงนี้นะแล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์มอกจากโรงงานยังอยู่นะคะรอยเม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่หมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นยางนะคะกันกระแทกเวลาปิดฝากระโปรงนั่นเองนะคะ สวยน่าใช้งานค่ะรถคันนี้นะคะ คุ้มค่าแน่นอนลูกค้าคนไหนชื่นชอบในสีขาวนะคะ แล้วก็ในตัวรถคันนี้นะคะห้ามพลาดเลย ตรงนี้โป๊กซุ้มล้อหลุดไปนะคะ ว่าเป็นอย่างเดียวเขาใส่เพิ่มเติมให้นะคะ ตรงนี้นะคะคิ้วซุ้มล้อเพราะว่ารถบ่ทันละปรับสภาพ100%น้องจ๊ะจ๋าฝากมารีวิวให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าจิบ่ทันเสียทันอื่นเนาะสำหรับมื้อนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋าก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋านะคะ ในการ นำรถมารีวิวนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับใครที่อยากได้สนใจอย่าลืมโทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์เพิ่มเติมได้ค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์เปิดทุกมือนะคะสำหรับมือนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ